ทุกคนคะพี่แตงสาบอกเสมอค่ะว่าการไลฟ์สดคือการออกมาพูดในสิ่งที่เรารู้ จริงไหมคะแม่ครูสิตาสอนเสมอค่ะว่าการไลฟ์สดคือการพูดในสิ่งที่เราตื่นรู้อะไรบ้างเราก็แค่พูดในสิ่งที่เรารู้ค่ะ ทุกคนเข้าใจได้ยังว่า
ใครจะว่า ตอบมันแล้ว
สิ่งที่พี่สาบอกว่าเราพูดแค่สิ่งที่เรารู้เรา
ก็ไม่เคยแค่ทำไมต้อง
เรารู้อะไรเราแค่พูดสิ่งนั้นค่ะเห็นไหมแม่ครูบอกว่าสิ่งที่เราพูดคือสิ่งที่เรารู้
เพราะอยาก
เนาะเออ
ก็เลยต้อง
สวัสดีค่ะพี่ปลาด้วยค่ะ
ใครจะว่าเป็นคน
จริงไหมคะ วันนี้ค่ะถ้าเรามัวแต่ถือสมุดเอ๊ะฉันจะพูดตามทุกคำของครูเลยเนี่ยแสดงว่าเราไม่เข้าใจ
ต้องดัด
การไลฟ์สดคือการพูดในสิ่งที่เราตื่นรู้เราตื่นรู้อะไรบ้างในคลิปที่เราเรียนกับแม่ครูเราแค่มาแบ่งปัน จริงไหมคะเออ
อยากรวยแบบ
สวัสดีค่ะพี่นกด้วยค่ะเห็นไหมคะ
ไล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 
เข้าใจได้ยังคำว่าไลฟ์สดคือไม่ต้องอายไม่ต้องเขินเราแค่พูดในสิ่งที่เรารู้ค่ะนี่แหละค่ะเออเก็ตหรือยังแม่ครูบอกว่าทำไมแม่ครูถึงอยากให้เราทุกคนออกมาไลฟ์สดนะเพราะแม่ครูจะได้รู้ว่าอ๋อคนนี้เข้าใจแบบนี้คนเราเข้าใจไม่เหมือนกันเนาะ